สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับคุณครูจูนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ นะคะเราก็จะมาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ต่างๆนะคะ จะมีโครงสร้างและลักษณะที่เหมาะสมในแต่ละแหล่งที่อยู่นั่นเองค่ะ เพื่อให้การดำรงชีวิตและอยู่รอดได้ ซึ่งในแหล่งที่อยู่หนึ่งๆนะคะ สิ่งมีชีวิตจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตด้วย เพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิตทั้งพืชสัตว์และมนุษย์ เมื่อมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ย จะมีการสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนและดำรงชีวิต ซึ่งลูกที่เกิดมาจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ จึงทำให้มีลักษณะที่คล้ายกับพ่อแม่ แต่จะแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนั่นเองค่ะ เรามาดูโครงสร้างของพืชนะคะ ที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่กันเลยค่ะ เรามาทราบความหมายโครงสร้างของพืชที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตนะคะ ในแหล่งที่อยู่ก่อนนะคะ แหล่งที่อยู่ของพืชแต่ละแหล่งเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างกันเช่น ในน้ำบนบก ทะเลทราย ชายหาดนั่นเองค่ะ พืชที่เกิดขึ้นในแหล่งที่อยู่แตกต่างกันนะคะ จึงมีโครงสร้างหรือมีลักษณะที่แตกต่างไป เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพืชแต่ละชนิดแต่ละแหล่งที่อยู่กันเลยค่ะ ค่ะผักตบชวานะคะ ก็จะเป็นพืชที่ขึ้นในน้ำนะคะ มีโคนก้านนะคะ พองออกนะคะ ภายในโพรงเนี่ยจะมีอากาศมากทำให้ลำต้นนะคะ มีน้ำหนักเบาและลอยน้ำได้ดีค่ะ ต่อมานะคะ กระบองเพชรนะคะ จะเป็นพืชที่ขึ้นตามทะเลทราย มีลำต้นที่หนาเพื่อกักเก็บน้ำนะคะ ใบใบของมันนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำและมีรากนะคะที่แผ่กระจายไปไกลเพื่อดูดซึมน้ำได้ดีมากๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบัวบัวนะคะ ก็จะเป็นพืชน้ำที่ขึ้นอยู่ในดินเหนียว และมีน้ำท่วมขังตลอดเวลานะคะ มีลำต้นเป็นโพรงอากาศ เพื่อให้ลำต้นเบาและลอยน้ำได้นั่นเองค่ะ ชนิดนี้นักเรียนเคยเห็นกันหรือเปล่าคะก็คือต้นโกงกางนั่นเองนะคะ เป็นพืชที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลนนะคะ มีรากค้ำจุนต้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นโค่นล้มได้ง่ายนั่นเองค่ะ เมื่อมีน้ำทะเลนะคะมาซัดชายฝั่งเนี่ย หรือเมื่อน้ำทะเลขึ้นลงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูโครงสร้างของสัตว์ที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นะคะ ค่ะสัตว์ต่างๆนะคะ ที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่แตกต่างกันนะคะ จะมีโครงสร้าง หรือลักษณะที่จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นๆนะคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่า สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยอาศัยอยู่ที่ใดบ้าง ค่ะสัตว์ชนิดแรกเลยนะคะ ก็คือตั๊กแตนใบไม้นักเรียนเคยเห็นไหมคะจะมีการพรางตัวนะคะที่เหมือนกับใบไม้เลยนะคะ ซึ่งตั๊กแตนใบไม้เนี่ยนะคะจะเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะคะที่อาศัยอยู่บนต้นไม้และใบไม้ลำตัวของเขานะคะจะมีสีเขียวและมีรูปร่างนะคะที่เหมือนกับใบไม้ที่เขาเกาะอยู่เลยค่ะ ค่ะสัตว์ชนิดที่สองก็คือหมีขั้วโลกนะคะซึ่งในบ้านเราเนี่ยไม่มีอยู่แน่นอนเลยค่ะเป็นสัตว์นะคะที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือซึ่งมีอากาศที่หนาวเย็นมากๆนะคะลักษณะขนของเขานะคะจึงมีขนที่หนาฟูนะคะอุ้งเท้านะคะก็หนาและในตัวของหมีขั้วโลกนี้นะคะจะมีไขมันสะสมอยู่ใต้ชั้นผิวหนังอะนะคะเยอะมากๆทำให้ตัวของหมีขั้วโลกนะคะมีความทนทานต่อสภาพอากาศที่หนาวและเย็นได้ดีนั่นเองค่ะ สัตว์ชนิดต่อไปนั่นก็คืออูฐนั่นเองนะคะอูฐนะคะจะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณทะเลทรายขนตาของเขานะคะจะยาวนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ทรายมาเข้าตานะคะแล้วก็มีมีหนอกนะคะไว้สะสมไขมันเพื่อดึงมาใช้เวลาไม่มีอาหารขาของอูฐนะคะจะมีขาที่ยาวมากนะคะสูงมากจากพื้นแล้วก็มีกีบเท้าแบนออกนะคะเหมาะสำหรับเดินบนทรายแล้วก็มีขนที่เกรียนทำให้ระบายความร้อนได้ดีนั่นเองค่ะ สัตว์ชนิดต่อไปนะคะก็คือปลานั่นเองค่ะเราก็เป็นที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะปลาก็จะอาศัยอยู่ในน้ำนะคะปลาเนี่ยมีทั้งปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาน้ำเค็มนั่นเองค่ะปลานะคะจะมีรูปร่างที่เรียวยาวนะคะลำตัวของปลานะคะจะแบนเพื่อให้เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ในน้ำนะคะปลาต่างๆเนี่ยจะใช้ครีบและกล้ามเนื้อลำตัวนะคะในการเคลื่อนที่ในน้ำครีบของปลานะคะจะมีห้าชนิดก็คือครีบอกครีบท้องครีบหลังครีบก้นและครีบหางนั่นเองค่ะนักเรียนเคยสังเกตหรือเปล่านะคะครีบของปลาเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ค่ะเราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนนะคะจะสองข้อใหญ่นั่นเองนะคะข้อหนึ่งนะคะให้นักเรียนยกตัวอย่างพืชที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่ต่อไปนี้นะคะอย่างละสองชนิดโดยไม่ซ้ำกับของคุณครูนะคะโดยยกตัวอย่างพืชที่อยู่ในน้ำพืชที่อาศัยอยู่บนบกพืชที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายการบ้านข้อสองนะคะก็ให้นักเรียนยกตัวอย่างสัตว์ที่อาศัยอยู่ใน แหล่งที่อยู่ต่อไปนี้มาอย่างละสองชนิดโดยไม่ซ้ำกับของคุณครูนะคะหนึ่งบนต้นไม้สองขั้วโลกเหนือสามทะเลทรายสี่ในน้ำให้นักเรียนทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ นี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย